พี่คะพี่คะมาเปลี่ยนน้ำมันเบรกรถ พี ซี เอ็กซ์ มีรุ่นไหนแนะนำบ้างคะ
รุ่นนี้เลยค่ะน้ำมันเบรก DOT four สำหรับรุ่นระบบ เอ บี เอส เป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ คุณสมบัติของเขานะคะ มีจุดเดือดสูง ทำให้มีประสิทธิภาพในการเบรกที่ดีเยี่ยมค่ะ และยังลดการเกิดออกซิเดชันนะคะ ราคาก็คุ้มค่าเพียง สองร้อยห้าสิบห้า บาท ใช้ได้ยาวนานถึง สอง ปีเลยค่ะ
อู้คุ้มมากเลยค่ะพี่เอาตัวนี้เลยค่ะ
จัดให้ค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาน้ำมันเบรก รุ่น เอ บี เอส เราแนะนำเป็นน้ำมัน DOT four
สามารถเข้ามาเปลี่ยนได้ที่คุณเฮงยานยนต์สาขาอำเภอสนม ใครไม่เฮงมาคุณเฮงค่ะ